อีสานใน มุมกว้างร้านอีสานในเทนนั่นนะสุดทาง นี่สาวเสิร์ฟของร้านอีสานในเทน มื้อนี้มาร้านอีสานในเทน มาเยี่ยมร้านอีสานในเทนมาเนี่ย ร้านอาหารอีสาน ร้านเพิ่นสะอาดสะอ้านดีนะ โต๊ะหลาย ร้านสะอาดสะอ้าน เข้าไปเบิ่งในร้านในครัวก่อน นี่ พ่อครัวแม่ครัวมีแต่คนหล่อๆสวยๆ ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ร้านเพิ่นสะอาดสะอ้านดีนะ เอาแมทลงแน่ ให้บ้านใดนี่ เอาแมทลงแน่อยากเห็นหน้า ในไทยบ้านเฮาเลยใกล้ๆกันนั่นครับ คนตูเพิ่นก็ยิ้มนะกว่า เหมียว เหมียว
แตกตาแตก
ฮะ เอ้
โอ้ยป้า
อีหยัง
มาตัวแสงตะวัน
สอบถามไอ้ตั้มลูกเขาที่มา ผมนั่งทำอะไรครับ ผมว่างแล้วไง เอา
เสียงเรือ
เฮ็ดเมนูอิหยังหมอน เมนูเพียง อ๋อ น้ำมะนาวไว้
บีบมะนาวเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเอง
หรือบ่ได้สิเมือบ้านนี่ เมืออยู่บ่ ปีใหม่หยัง ปีใหม่ลาว ปีใหม่สากล ฮะ สงกรานต์ อ๋อ ปีใหม่ โอ้ เอาเฮ็ดเมนูอิหยังนะ
อันนี้ต้มน้ำซุปครับ
อ๋อ ยังบ่ทันมีเมนู
แซ่บๆ เลยครับ ใส่หยังก็แซ่บครับ น้ำซุป
เชฟ เชฟ เชฟ
ครับ
ตอนนี้ยังบ่มีลูกค้ามาสั่งเนาะ บ่มีลูกค้ามาสั่งเนาะ ยังว่างอยู่เนาะ
สั่งไปเลยเหรอ
นี่คู่นี่ เมือบ้าน มื้อใดสิเมือบ้านนี่
โดนอยู่
หึ
โดนอยู่
ได้เงินหลายๆ ก่อน เมือแล้วสิเมือเลยบ่ เมือเลยบ่ หรือว่ายังสิมาอีก คันเมือ เมือซื้อรถกระบะแล้วอยู่บ้าน
ยังบ่ฮู้คำตอบ
หาเงินไปเรื่อยๆ
จะไปซื้อเลขบ่ เมียจะบอกให้ซื้อเลขมา จะไม่ถูกบ่
บ่ อย่าแหละ มันบ่คุ้ม บ่คุ้ม ก็เลยบ่ซื้อ นี่มาหานิสันในเทศมีแต่คนบ้านเฮาเป็นพนักงานอยู่นี่ พนักงานเสิร์ฟ เชฟ คนบ้านเฮาเบิดเนาะ มีบ้านหยังแหน่ก็ บ้านยาง บ้านบ่อ หมอเมือง
เซโน
เซโน โอเค มาเยี่ยมเพิ่นมื้อนี้ มาเยี่ยมลูกหลานบ้านเฮา ฝนครึ้มๆ อากาศก็ดี บ่ฮ้อนเนาะ ไปสบาย
โอ้ย หนาวหลาย หนาว หนาว
สวยๆ หล่อๆ นี่ก็เป็นบรรดาพนักงานร้านอีสานในเทนนะ ทั้งเป็นผู้เสิร์ฟและก็เป็นเชฟในเวลาเดียวกัน ร้านอีสานในเทนตั้งอยู่ลาดพร้าววังหิน 47 เนาะ ถ้าผู้ใดแวะมาทางนี้ก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ มีป้ายมาเลยเลยหน้าร้านเพิ่น คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน